ชื่อทวีศักดิ์ ระมิงวงศ์นะครับ ตอนนี้อายุ 75 ปีก็เป็น ศิษย์เก่ามช.รุ่นที่ 3 รุ่น 09 เข้าเรียนตอน 09 ที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับ สาขาวิชาธรณีวิทยา ก็เรียนจบก็เป็นอาจารย์ เคยเป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ 2 สมัย คณบดีคณะบัณฑิตวิทยาลัยอีก 2 สมัย ก็เกษียณมา 15 ปีละ <laughs> อย่างน้อยก็การออกกำลังกายเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเนาะเมื่อร่างกายแข็งแรงก็น่าจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมว่าช่วงโควิดเนี่ย2 ปีมาเนี่ยผู้คนเนี่ยจะเป็นโรค ที่เป็นกันเยอะคือโรคประสาทโรคประสาทนะรับข้อมูลอะไรต่างๆ แล้วก็เครียดเนาะเพราะฉะนั้นการที่ได้ออกไปออกกำลังกายหรืออะไรเนี่ยมันจะช่วยลดความเครียดในพวกนี้ได้ เป็นวิถีใหม่เนาะแล้วก็มีให้โอกาสคนที่ปั่นจักรยานเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะฮะโดยหมายว่าเอาปั่น3 กิโลเนี่ยให้มันเท่ากับวิ่ง1 กิโลหรืออะไรทำนองนี้ก็เข้าทางนะฮะก็เลยสมัครเข้าร่วมนะฮะเข้าร่วมเป็นครั้งแรก เมื่อตอนเห็นประกาศไอ้ CMU มาราธอนเนี่ยผมก็แม่บ้านก็บอกงั้นเราสมัครเลย เพราะว่าเห็นว่ามันดีอยู่สองอย่างนะฮะอย่างที่หนึ่งก็คือว่ามันเป็นการได้ออกกำลังกายเพื่อให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรง ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเอง แล้วก็อันที่สองเนี่ยมันเป็นการทำกุศล มันเป็นการทำบุญรายได้อะไรต่างๆนี่ก็จะให้เป็นทุนนักศึกษา ซึ่งก็เป็นกุศลกับตัวเอง เพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่มีแต่ข้อดีก็เชิญชวนนะอยากจะเชิญชวนใครก็ตามที่พอจะเดินไหววิ่งไหวปั่นจักรยานไหวว่ายน้ำไหวเรื่องอะไรทำนองเนี้ยมาออกกำลังกายกันนะฮะโดยเฉพาะยิ่งช่วงโควิดเนี่ยน่าจะยิ่งต้องออกมากันเยอะๆได้ทั้งความแข็งแรงเนาะและได้ทั้งกับกุศลกับตัวเราเองนะครับก็เชิญชวนครับผม